บทที่ 17 กุศลจิตเกิดยาก
วันนี้ผมได้สังเกตจิตใจตัวเอง แล้วพบว่าในแต่ละวันนั้นกุศลจิต คือจิตอันไม่ถูกราคะ โทสะ โมหะครอบงำนั้น ไม่ได้เกิดกันง่ายๆเลยครับ เมื่อกุศลจิตเกิดยาก จึงทำให้คนที่ไปเกิดในสุคติภูมิมีน้อยใช่ไหมครับ
คุณเป็นผู้มีความละเอียดรอบคอบในการสังเกตจิตตนเอง ส่วนมากชาวโลกเขาคิดว่าเขามีความรู้ตัว เพราะถ้าไม่รู้ตัวก็คงอ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง หรือขับรถไม่ได้ และน้อยคนนักที่จะรู้ว่า จิตของตนถูกกิเลสครอบงำ ในความเป็นจริงแล้ว โอกาสที่เราจะมีกุศลจิตจริงๆนั้นยากมาก เพราะถึงไม่มีราคะและโทสะ ก็ยังมีโมหะยืนพื้นอยู่เสมอ อันได้แก่ความหลง ความไม่รู้เท่าทันจิตใจตนเอง แม้ในเวลาที่กำลังทำบุญ ก็ยังทำกันด้วยกิเลสเป็นส่วนมาก คือเมื่อทำทาน เช่น จะบริจาคเงินสร้างเจดีย์ ก็ทำด้วยความโลภ เช่น หวังความร่ำรวย หรืออยากหายเจ็บไข้ หรืออยากได้เกียรติยศ จะรักษาศีลก็รักษาแบบทรมานตนเองบ้าง รักษาเอาความภูมิใจบ้าง รักษาโดยเชื่อเอาว่าจะทำให้รู้ธรรมบ้าง แม้จะนั่งสมาธิก็นั่งจมแช่ราคะและโมหะ หรือแม้จะเจริญปัญญาวิปัสสนา ก็ยังหลงส่งจิตไปเพ่งจ้องอารมณ์บ้าง เคลื่อนหลงตามอารมณ์บ้าง คนเราไม่รู้ว่ากิเลสนั้นมีผลเผ็ดร้อนเพียงใด โดยเฉพาะโมหะนั้นเป็นภัยมืดจริงๆ เรามักจะเห็นว่าโทสะและราคะหยาบๆมีโทษมาก เช่นมีโทสะแล้วไปฆ่าเขาตาย หรือมีราคะแล้วไปข่มขืนเขา แต่น้อยคนที่จะทราบว่า โมหะนั้นเป็นภัยที่น่ากลัวมาก เวลาผมเห็นคนนั่งเหม่อลอย หลงไปเรื่อยๆในความคิดของตนเอง หรือลุ่มหลงเมามัน ไม่รู้ตัวไปกับความสุขแบบลมๆแล้งๆ เห็นแล้วสงสารมากครับ ใครที่สังเกตจิตได้ ลองดูสัตว์ต่างๆ เช่นสุนัขเป็นต้น มันมีภาวะจิตแบบเดียวกันนั่นเอง คนเราสั่งสมสิ่งใดไว้ ก็ได้สิ่งนั้น สังสารวัฏจึงเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับผู้ที่รู้ทัน ทว่า มันเป็นอันตราย แต่ไม่น่ากลัวสำหรับผู้ที่กำลังหลงอยู่ 17 สิงหาคม 2542